สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับบีมยานิสาในช่อง beam channel นะคะ วันนี้บีมก็จะไปหาหอยนะคะ วันนี้บีมจะไปหาหอยนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนา เดี๋ยวจะ ให้ดูวิวทุ่งนานะคะ หน้าบีมก็จะดำทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีบ่อนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปหาหอยงมหอยกันค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากที่เรางมหอยเสร็จเราก็จะให้ผู้ชายเนี่ย หาปลานะคะ รองเท้าต้องถอดที่นี่ไหม
ไปถอดที่นู่นดีกว่าที่นี่มันมีหนาม
อ๋อ ไปค่ะทุกคน เราจะ ลงไปหา หอยกัน ลงทางนี้เนาะ แต่พี่ไม่ใส่รองเท้าหรอ
อืม
เนี่ยระวังโดนนะมีแต่น้ำ อันนี้คือชุดจะลงบ่อนะคะ ดูบ่อ
หมอนแต่แรกบัวจะนึกว่าพาราบีหรอ เออ ตาบอก
ลงทางไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อยังไม่ใช่ นะคะน้องหาแล้วนะคะตอนนี้ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กลัว มันไม่ใช่ที่ของเรา ตายแล้วตายแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะทุกคน น้องจะใส่ถุงเท้าลงบ่อนะ เขาใส่กันไหม
ใส่
มันจะหลุดไหมอ่ะ มันจะจมดินไหม
อาจจะจมดี
จมเหรอ ถ้าจมนี่ต้องถอดละ
ถุงเท้าถ้ามีนี่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
ฮะ
เท้าไม่มีเหรอ
ใส่ถุงเท้าไปด้วย
ถุงเท้า
มีสิ นี่ไง
อ๋อใส่ไปเลย
อ๋อ โอเค
จมนะ
ใส่ต่อค่ะทุกคน
จมนะ
เออ ถ้าจมไม่เป็นไร ให้ไปเลย เดี๋ยวว้าว โอ้ เออมันก็ไม่ลึกเนาะ ว้าวถุงเท้าฉัน
แต่ว่ามันจมเนี่ย
อ่ะ เราต้องงมอย่างนี้เนาะ ได้แล้วหนึ่งค่ะ มันใหญ่หรือเล็กอ่ะ
อันเล็กเอาไปไม่ต้องเอาก็ได้
อันเล็กๆนี่เก็บไว้ให้มันโตด้วย
อ๋อเหรอเอางั้นปล่อยก่อน ได้
ได้ยัง
ได้แล้วอันหนึ่ง
ไม่ใส่ละ
พี่ว่านะ ถ้าเราก้มอย่างเงี้ย
อ่ะ
เราจะปวดหลังแน่เลย
ใช่ ลงไปทั้งตัวเลย
เราต้องนั่ง
ลงไปทั้งตัวเลย
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยมันอยู่กับลูกมันน่ะ ทำไมพี่ไม่เจอหอยใหญ่เลยอ่ะ มีแต่หอยเล็ก นี่ไงทุกคน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันก่อน โอ้
โม ได้หรอ
ไม่น้องก้าวลงมาละ
เย่ทำไมจะแต่ของเชอรี่เนี่ย โห เมื่อก่อนนี่อร่อยเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยแล้ว
โอ้ย
ชีจะเยอะเหรอเขาเลยอ่ะพี่
อ่ะโยนมาพี่
พี่ก้างให้เล่นฝั่งนี้ก่อนอ่ะ ให้ปลาไปฝั่งนู้นอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่ากินหรือเปล่า อ่ะ พี่น่าจะยกไปนู่นเลยนะ
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
เหมือนลูกไปเล่นน้ำเลยนะ ทำไมด้วยเหรอ
แต่ไม่กลัว
ตอนนี้ยังไง แม่กับน้องกวาง จะหาด้วย ตอนนี้นะคะ น้องกวางกับคุณแม่กำลังจะหาปลานะคะ
กว้าวแล้วตอนนี้ พี่ก้างสามารถกว้าวแล้วตอนไหน
ฟัง กว่าเลยป่ะเบอร์เลยนี่ป่ะ
อ๋อนั่นนี่ค่ะ
อ่ะเป็นเลย
ขอตัวบอกว่า
มันหายไปไหนแล้วอ่ะปุ๊บ หายได้เหรอ
เงินรัวเหรอวะ
อีกคนยันแหวะ
สมมติได้บัว
พวกกูละกูรออยู่ มันตามดีไม่ไปอ่ะ
สวัสดี
ใช่แล้ว
พี่ก็นึกว่าปลาแบบ
ปลาไม่ใช่ปลาหยุดนะ
อยู่ใสๆอ่ะ อยู่ที่น้ำใสๆ ถ้าน้ำมันขุ่นมันก็จะแบบหาน้ำที่มันใสๆอะไรอย่างเงี้ย ขุ่นขนาดนี้เองมุดใต้ดิน
กูแบบเนี้ยอ่ะกูชุเลยหน่อยอ่ะถือดาบกูชุเลยมั้ง เอ๊ะฮะ
โอ้แต่ก็ยังอันเดียวนะที่แก
เอาเรื่องน่ะ
เยอะคุยกัน
ไปไปไป
ได้หรือยัง
เดี๋ยวพอบานเนี่ยจะชุมเลย
พี่เจ้าเก็บไว้ในน่ะ
ดาหูไหนเขาหนอ
มันคือการเลยป่ะ
หืม
อันเดียว
เลย ผลงานของเราวันนี้นะคะ ได้ปลากี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะคะ สำหรับตัวใหญ่ๆ หกตัว เจ็ดตัว มีปูด้วยนะคะ แล้วก็มีหอย นี่ก็จะมีหอย อากาศหนาวค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้ว ขึ้นฝั่งก่อน กินเลย ตักเลย
เออ เสียดิ เบียร์อะไร
是养皮了。哎，来，我去，我去，干嘛？这还要好，我们，哎，我明白。
มา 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 มา
ดูแต่พวกเลย สนุก
ใหญ่ดูดยาก โอ้ย มันมีไข่ด้วย มันไม่กินไข่ เขาดูดหอยนี่แบบ เข้าไปในปากเขาเลยอะ น้องดูดไม่เข้า เออ มันมีไข่
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิป เดี๋ยวบีมจะไปฝึกดูดหอยก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย